This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับแพรณัฐพรเพ็งกุลกับรายการ The Reader ค่ะ และเราก็เข้าสู่ อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะคะ หรือครบ หนึ่ง ขวบปีของรายการเรา และวันนี้นะคะ แพรเอาหนังสือดีๆมาฝากกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็น เจ็ด สิ่งที่เราจะขอบคุณตัวเองนะคะ จากหนังสือที่ชื่อว่าคุณในอนาคตต้องขอบคุณตัวเองที่อดทนสู้ในวันนี้ เพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่าคุณเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้นะคะ แต่คุณเปลี่ยนทัศนคติได้ และคุณเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนปัจจุบันได้ค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะ ที่เรากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สู้กับชีวิตในปัจจุบันเพื่ออนาคตที่ดีนะคะ แพรเลยอยากจะเอาสิ่งดีๆจากหนังสือเล่มนี้มาเป็นกำลังใจให้กับการเดินทางของเรา ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือสร้างแรงบันดาลใจดีๆจากประเทศจีนนะคะ ที่เขียนโดยคุณทังมู่นะคะ และแปลโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัญญพรจาวลาค่ะ และเรามาติดตามกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ มีทิศทางในใจจะได้ไม่สะดุดล้มนะคะ หลายคนบอกว่านะคะ การที่เรามีทิศทางที่ชัดเจนสำคัญกว่าความพยายามซะอีกนะคะ เพราะคุณเคยได้ยินไหมคะว่าบนโลกนี้มีบางคนที่ทำงานหนักมากนะคะ แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่พวกเขาไม่ได้สังเกตก็คือตัวเองนะคะ ขยันถูกทางหรือเปล่านะคะ ผลจึงกลายเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยเปลืองแรงไปกับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน โดยไม่ได้ไปสู่ทิศทางในชีวิตที่เขาต้องการค่ะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างของพระภิกษุสองรูปนะคะ ที่อาศัยอยู่บนวัดสองแห่งนะคะ อยู่บนภูเขาสองลูกที่ใกล้ๆกัน พระภิกษุสองรูปนี้จะต้องลงเขานะคะ เพื่อมาแบกน้ำขึ้นไปบนวัด ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกๆวัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา ห้า ปี หลังจาก ห้า ปีผ่านไป พระภิกษุของเขาลูกที่หนึ่ง เขาก็ได้สังเกตว่าพระภิกษุของเขาลูกที่สองเนี่ยไม่ได้ลงมาแบกน้ำเหมือนเดิมนะคะ ผ่านไปเป็นวันเป็นเดือน ตอนแรกก็คิดว่าขี้เกียจหรือเปล่า นอนตื่นสายหรือเปล่า พอผ่านไปนานเข้าเรื่อยๆนะคะ พระภิกษุรูปแรกก็เริ่มมีความเอะใจและ เอ้ย หรือว่าพระภิกษุรูปของวัดที่สองเนี่ยจะไม่สบาย มีความเป็นห่วง ก็เลยไปเยี่ยมเยียนนะคะ ที่วัดแห่งที่สองนั้น ผลปรากฏว่าพระภิกษุรูปที่สองเนี่ยไม่ได้ป่วยหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ กำลังทำกิจกรรมที่ตนเองนะคะ สนใจอย่างอื่นอยู่ พระภิกษุรูปแรกแปลกใจมากนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีการแบกน้ำขึ้นเขาเนี่ย แปลว่าจะไม่มีน้ำใช้ แล้วก็กลับมาพบว่าความเป็นจริงแล้ว พระภิกษุรูปที่สองได้วางแผนไว้แล้ว หลังจากการแบกน้ำทุกวันเป็นระยะเวลา ห้า ปี ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระภิกษุรูปสองก็ได้ทำการขุดบ่อนะคะ นอกจากแบกน้ำแล้วก็หาเวลาขุดบ่อที่วัดบนภูเขาแห่งที่สองนี้ ขุดบ่อไปเรื่อยๆ เพื่อสามารถรองรับน้ำและเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้ในอนาคต ตัวอย่างนี้นะคะทำให้เห็นว่าการที่เรานอกจากทำงานใดงานหนึ่งแล้ว เราจำเป็นต้องวางแผนเผื่อในอนาคตของเรา เผื่อวันที่ไม่มีแรงนะคะ และจัดการกำลังกายกำลังเวลาเพื่อทำสักสิ่งสักอย่างหนึ่งเพื่อที่เวลาผ่านไปแล้ว มันจะกลับมาดูแลเราทำให้เราไม่ต้องทำงานหนักตลอดไปค่ะ ขอสรุปส่งท้ายหัวข้อแรกนะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ก็เพราะพวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความสามารถในการกำหนดทิศทางข้างหน้า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนลงมือ ไม่เช่นนั้นความพยายามของเราก็อาจจะล้มเหลวไป ไม่เป็นท่าก็ได้ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เขาว่ากันว่าใจกว้างแค่ไหนนะคะ อนาคตก็จะกว้างแค่นั้นค่ะ ปรัชญาชาวจีนเขาจะบอกว่าคุณภาพของชีวิตจะขึ้นอยู่กับคุณภาพทางจิตใจของเราด้วย คุณภาพทางจิตใจเรื่องแรกนะคะ คือความใจกว้าง ใจกว้างในที่นี้มีสองมิติค่ะ มีทั้งใจกว้างต่อตนเอง และใจกว้างต่อคนอื่น ใจกว้างต่อตนเองนะคะ หลักๆเนี่ยเวลาเรากำลังเดินทางมุ่งสู่ความสำเร็จเรามักจะเผชิญกับความล้มเหลว ผู้เขียนนะคะบอกไว้ว่าความล้มเหลวคือภาวะชั่วคราวของเส้นทางที่เราจะต้องก้าวเดินต่อไป คนที่ใจกว้างและมีความเข้าใจในเรื่องนี้จะไม่มองความล้มเหลวเป็นความทุกข์ แต่จะมองปลายทางด้วยความหวัง และมองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่กำลังมุ่งหน้าไป ปรมาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อแอนโทนี โรบินเคยกล่าวเอาไว้ว่าบนเส้นทางเดินไปสู่เป้าหมาย อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือเป็นเพราะเผชิญกับอุปสรรค เลยทำให้เราสงสัยในความสามารถของตน และละทิ้งเป้าหมายที่ตั้งไว้ในที่สุดค่ะ อันที่สองนะคะก็คือการใจกว้างกับผู้อื่น ตัวอย่างเช่น เราอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถมากเลย แต่พอมีคนมาให้ความเห็น หรือแนะนำตำหนิติเตียน ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ เรากลับเป็นทุกข์อย่างมาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่เราใจไม่กว้างสำหรับการให้ความเห็นของผู้อื่น อีกเรื่องนึงคือการให้อภัยกับผู้อื่นนะคะ สุภาษิตจีนเขาเคยบอกเอาไว้เลยนะคะว่าการที่มหาสมุทรรองรับน้ำจากแม่น้ำได้นับร้อยสายเนี่ย คนเราถึงจะยิ่งใหญ่ได้เมื่อรู้จักอดทนและให้อภัยคนอื่น เปรียบใจตัวเองให้เหมือนกับมหาสมุทรนะคะ สำหรับเรื่องการให้อภัยค่ะ บ่อยครั้งที่มักมีคนคิดว่าขอเพียงแต่คุณไม่ให้อภัยคนอื่น เขาจะต้องรู้สึกผิดและเสียใจ แต่คุณรู้ไหมคะว่าความจริงคนที่ทุกข์ทรมานที่แท้แล้วก็คือคนที่ไม่ให้อภัยคนอื่น เพราะจิตใจของเขาจะเฝ้าตำหนิแต่คนอื่นเรื่อยไป หรือมีคนบอกไว้ว่าการให้อภัยเปรียบเหมือนดอกไม้แห่งจิตวิญญาณที่บานสะพรั่ง การไม่ให้อภัยก็เท่ากับว่าเราไม่มีอนาคต เพราะคนที่ไม่รู้จักให้อภัยคนอื่น ไม่ต่างอะไรจากคนที่คิดทำลายสะพานที่ตนเองเดินข้าม เราไม่ทราบหรอกค่ะว่าว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนทุกคนล้วนต้องการการให้อภัย คนทุกคนอาจจะเคยทำผิดพลาดได้นะคะ การให้อภัยจึงไม่เพียงแต่เป็นการให้ แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสที่งดงามแก่ตนเองในอนาคตด้วยค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งคนโชคดีถึงโชคดีอยู่นั่นแหละ และคนที่โชคร้ายก็โชคร้ายซ้ำซ้อนนะคะ สิ่งที่ทำให้คนโชคดีหรือโชคร้าย อุปนิสัยที่ดีมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ คนโบราณเขาเปรียบกันไว้เลยนะคะว่าการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการกระทำไว้เช่นไรเนี่ยก็ย่อมได้ผลเช่นนั้นนะคะ สิ่งที่ได้ผลจากเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านไว้ก็คือความเคยชิน หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเคยชินไว้อย่างไร เราก็จะเก็บเกี่ยวออกมาเป็นอุปนิสัยนะคะ และเมล็ดพันธุ์แห่งอุปนิสัยนี่เองที่จะทำให้เราเก็บเกี่ยวเป็นชะตากรรมหรือผลลัพธ์จากการกระทำของเรานะคะ เขาบอกอุปนิสัยของคนเราไม่เหมือนกัน อุปนิสัยที่ดีช่วยติดปีกแห่งความสำเร็จให้กับเราได้ มันเหมือนเป็นเสมือนแขนนะคะ ที่คอยพยุงตัวคุณขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกัน อุปนิสัยที่ไม่ดีทำให้ล้มเหลว เสมือนตกหน้าผาซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากการสะสมความเคยชินที่ดีแล้วนะคะ มีนิสัยอีกห้าอย่างที่เอามาฝากกันว่าถ้าเราบ่มเพาะแล้วนะคะ จะทำให้เราเป็นคนโชคดีมากยิ่งขึ้นค่ะ อันที่สองนะคะ คือมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คอยสะสมเพื่อนนะคะ เหมือนเป็นการสะสมทองคำนะคะ สะสมสินทรัพย์ไว้เลยก็ว่าได้ เพราะโอกาสดีๆล้วนมากับผู้คนค่ะ อันที่สามนะคะ การมีภาพลักษณ์ที่ดี เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่มักจะตัดสินใจจากภาพลักษณ์แรกนะคะสี่นะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เคยมีคนว่าไว้นะคะ ว่ายิ่งเราเก่งแค่ไหน ยิ่งสูงแค่ไหน เรายิ่งต้องอ่อนน้อมถ่อมตนลงมามากเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริงคือเราไม่มีทางเก่งที่สุดในโลกนะคะ และมีหลายๆเรื่องที่เราอาจจะยังไม่รู้นะคะ ข้อห้านะคะ คือการรู้จักความเหมาะสมและกาลเทศะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่ามียุคสมัยเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ การรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ไหนควรทำอะไรก็ยังเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือความซื่อสัตย์และความจริงใจ เขาถือว่าความซื่อสัตย์และความจริงใจเนี่ยเป็นความมั่งคั่งของชีวิตค่ะ ผู้เขียนบอกเอาไว้นะคะว่าคนเรามีของอยู่สองอย่างที่ไม่มีใคร สามารถนะคะทำแทนเราได้ และขณะเดียวกันถ้าเราบ่มเพาะแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถช่วงชิงไปจากเราได้ สองสิ่งนั้นก็คือ หนึ่ง ความรู้ และ สอง ความน่าเชื่อถือ ซึ่งความน่าเชื่อถือนี้มาจากการสะสมความจริงใจ และความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะมีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็นค่ะ เรื่องที่สี่ ควบคุมตนเองเสียตั้งแต่วันนี้วันข้างหน้าจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ มีสามเรื่องที่เอามาฝากกันสำหรับการควบคุมตัวเองค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือเราควรจะต้องมีความอดทนนะคะ ความอดทนเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ไม่มีวันแพ้นะคะ หรือผู้เขียนเคยบอกไว้นะคะว่าในการปฏิบัติตนและจัดการกับสิ่งต่างๆ ความอดทนเรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรขั้นพื้นฐานที่สุด หากไม่เรียนรู้ที่จะอดทน คุณก็มักจะได้รับความยากลำบากในชีวิต เคยเป็นไหมคะว่าในหลายๆสถานการณ์นะคะ คนที่โกรธก่อนหรือแสดงอาการไม่พอใจก่อนเป็นฝ่ายแพ้ค่ะ หรือนะคะผู้เขียนเขียนไปว่าถ้าเราไม่โกรธเนี่ยก็เท่ากับว่าเราชนะแล้วด้วยซ้ำค่ะ หากเราอดทนไม่ได้นะคะ หลายๆคนก็จะเผชิญกับภาวะที่เรียกว่าทนไม่ไหว และในภาวะที่ทนไม่ไหวนี่แหละค่ะ คุณรู้หรือไม่คะว่าสมองของเราจะลัดวงจรไปเรียบร้อยแล้ว การตัดสินใจหรือการทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะ อากัปกิริยาเนี่ยก็ล้วนแฝงไปด้วยความโง่เขลาค่ะ เพราะภาวะทนไม่ไหวทำให้เราไม่สามารถควบคุมสติของเราได้นั่นเอง แพรมีตัวอย่างหนึ่งมาให้นะคะ เป็นการทดลองนะคะ นำของสามสิ่งลงไปต้มในหม้อน้ำที่เดือดนะคะ อันแรกคือลูกบอลยาง อันที่สองคือไข่ไก่ และอันที่สามคือเมล็ดกาแฟค่ะ ของทั้งสามอย่างเมื่อลองต้มลงไปอยู่ในหม้อต้มน้ำที่เดือดมากนะคะ ลูกบอลยางพอเจอกับน้ำที่เดือดก็ระเบิดออกมานะคะ ไข่ไก่จากไข่ดิบเนี่ยพอเจอน้ำเดือดนะคะ ก็จะค่อยๆแปลงเป็นไข่สุก แล้วก็สามารถไปใช้รับประทานต่อได้แต่นะคะ เมล็ดกาแฟไปมากกว่านั้น คือพอเจอน้ำที่เดือดนะคะ ก็ส่งกลิ่นหอม ทำให้จากเมล็ดกาแฟธรรมดาเป็นกาแฟที่หอมหวน เหมือนกันค่ะ อารมณ์ของคนเรานะคะ ถ้าเราเป็นแค่ลูกบอลยาง เจอน้ำร้อนแล้วระเบิดก็เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นไข่ไก่ก็เรื่องหนึ่ง เป็นเมล็ดกาแฟก็เรื่องหนึ่ง อยู่ที่เราอยากจะเป็นแบบไหน สอง คือการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราได้นะคะ เขาว่ากันว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยเหมือนอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในวันทั้งวันนะคะ แล้วเราจะปล่อยให้ตัวเรามีทั้งร้อนหนาวเย็นนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์หรือเปล่าล่ะคะ เขาว่ากันว่านะคะ คนเราไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศได้ แต่เปลี่ยนแปลงอารมณ์ของตนเองได้นะคะ เช่นต่อให้ฝนตกนะคะ แดดออก แต่อารมณ์เราไม่เศร้าไม่ทุกข์ไม่ร้อนไปด้วยค่ะ ก็จะควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ การนำเรื่องการควบคุมอารมณ์ตัวเองมาประยุกต์ใช้นะคะ ก็เช่นบางวัน ที่เราอาจจะรู้สึกขี้เกียจเหนื่อยล้านะคะ แต่ถ้าเรายังฝืนทำในสิ่งที่เราต้องทำหรือขยันได้ในวันนั้นๆ ก็เท่ากับเราควบคุมอารมณ์ตนเองได้ละค่ะ และเรื่องสุดท้ายของการควบคุมตนเองก็คือการควบคุมทัศนคติของเราให้เป็นบวกหรือยอดเยี่ยมเสมอนะคะ นโปเลียนฮิลเคยกล่าวเอาไว้ว่า คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ ให้ดูที่ทัศนคติของเขา ทัศนคติของพวกเราเป็นตัวตัดสินความสำเร็จและความล้มเหลวในชีวิตนะคะ หากเราต้องการรับมือชีวิตได้อย่างดีจำต้องคิดบวกค่ะ ตัวอย่างเกี่ยวกับการควบคุมทัศนคตินะคะ เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อเซลมา เธออยู่เป็นเพื่อนสามีที่ประจำการฐานทัพที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายนะคะ ท่ามกลางอากาศอันร้อนระอุนะคะ แล้วก็ผู้คนท้องถิ่นพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ เซลมาจึงไม่ค่อยชอบออกไปไหน และมักจะชอบขังตัวเองอยู่ในบ้าน เธอมีความทุกข์เป็นอย่างมากจึงเขียนจดหมายไปเล่าให้พ่อของเธอฟัง พ่อของเธอกลับเขียนจดหมายตอบกลับมาด้วยประโยคสั้นๆนะคะ สองบรรทัดว่า คนสองคนมองออกจากหน้าต่างเหล็กในคุก คนหนึ่งเห็นกองดิน อีกคนเห็นดวงดาว เพียงแค่ประโยคนี้ทำให้เซลมาทราบเลยว่าจริงๆเธอควรต้องเปลี่ยนทัศนคตินะคะ และมองให้เห็นดวงดาวท่ามกลางทะเลทราย เธอจึงออกไปพบผู้คน พบเพื่อนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมกับคนท้องถิ่นแถวนั้น หลังจากนั้นชีวิตเธอก็ดีขึ้นและมีความสุขตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในทะเลทรายค่ะ นโปเลียนฮิลนะคะ เชื่อว่าสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของบุคคลที่ประสบความสำเร็จก็คือทัศนคติของเขาหากเราควบคุมทัศนคติให้คิดบวกได้นะคะ คนมองโลกในแง่ดีต้อนรับขับสู้ความท้าทายและเรื่องวุ่นวายด้วยทัศนคติในเชิงบวก ก็จะประสบความสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่ง ในยามวิกฤตนะคะ คนที่มองโลกในแง่ดีก็จะเห็นความหวังนะคะ ตรงกันข้ามกับคนที่มองโลกในแง่ร้าย ทำอะไรก็เห็นแต่ความคิดสิ้นหวัง การคิดบวกทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี แต่การคิดลบกลับทำให้เรื่องดีกลายเป็นเรื่องร้ายได้ค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ สิ่งเดียวที่คุณมั่นใจได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม มีสองอย่างที่เอามาฝากกันในเรื่องนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือการที่ต้องหมั่นทบทวนและเช็คตัวเองเสมอ ผู้เขียนเปรียบไว้นะคะว่าการพิจารณาทบทวนตัวเองเป็นวิชาบังคับของชีวิต มีตัวอย่างนี้มาฝากกันให้เห็นถึงการทบทวนตัวเองนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่หลายปีมานี้เขามีบ้านติดอยู่กับผู้หญิงคนที่สองนะคะ ผู้หญิงคนแรกได้แต่บ่นด่าผู้หญิงที่อยู่บ้านคนที่สองนะคะว่าซักผ้าก็ไม่สะอาด ขี้เกียจหลังยาวนะคะ เสื้อผ้าที่ผู้หญิงที่อยู่บ้านหลังที่สองซักเนี่ยก็ไม่เคยแห้ง ซักไม่สะอาดเป็นรอยด่างรอยดำอยู่ตลอดเลยนะคะ ผู้หญิงคนแรกนี่ก็บ่นตลอดจนมีวันหนึ่งมีเพื่อนนะคะ ที่จริงๆแล้วเขามองเห็นว่าเฮ้ยที่บ้านที่สองเนี่ยผู้หญิงคนที่สองไม่ได้เป็นแบบนั้น เขาก็มาที่ผู้หญิงบ้านแรกแล้วสิ่งที่ทำก็คือเช็ดกระจกให้ค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะที่เรามองโลกในแบบหนึ่งอ่ะเราอาจจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองก่อนว่าเราอะค่ะกระจกบ้านเราจริงๆแล้วมัวหรือเปล่า การตรวจสอบตัวเองเสมอจึงเป็นวิชาบังคับอย่างหนึ่งที่เราควรหมั่นทำค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ เทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้ดีขึ้นก็คือการเด็ดขาดกับตัวเองสักหน่อยนะคะ หลายครั้งที่เรามักจะเผลอเข้มงวดเด็ดขาดกับคนอื่น แต่หยวนให้กับตัวเองนะคะ ในทางกลับกันคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะเด็ดขาดให้กับตัวเองเป็นอย่างมาก ในขณะที่ใจกว้างกับผู้อื่นนะคะ ผู้เขียนเปรียบไว้นะคะว่าใจที่เด็ดขาดเท่านั้นจึงจะเปลี่ยนอุปนิสัยที่ไม่ดีของตนเองได้นะคะ เราจะต้องเด็ดขาดกับตัวเองเพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เราถึงจะขอบคุณตัวเองที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปค่ะ เรื่องที่หกค่ะ คือเราจะต้องเชื่อมั่นเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ เส้นทางไปสู่ความสำเร็จอาจจะต้องมีสองเรื่องที่เราเผชิญ เรื่องแรกคือการรู้จักรอคอยค่ะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งนะคะ ธรรมชาติของมันไม่อาจจะเกิดขึ้นหรือมีผลลัพธ์ได้ทันทีทันใด เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ก็ต้องอาศัยระยะเวลานะคะ ผู้เขียนบอกไว้ว่าเราจึงต้องมีความสามารถที่จะภาคเพียรบากบั่นและรอคอยความสำเร็จได้นะคะ อย่างการปลูกต้นไม้ ถ้าเราเอาเมล็ดลงดินแต่ไม่รู้จักอดทนรอคอยได้ ก็เปรียบเหมือนนะคะ การที่ดึงต้นกล้าให้โต ต้นไม้นั้นไม่งอกงามนะคะ เพราะว่าในหลายๆเรื่องมันมีระยะเวลารอคอยของมันค่ะ และเรื่องที่สองค่ะ บนเส้นทางของการไปสู่ความสำเร็จ เราอาจจะต้องอดทนต่อความโดดเดี่ยว และความไม่เข้าใจของผู้คนรอบข้างนะคะ ตัวอย่างที่ผู้เขียนยกเอาไว้ในหนังสือคือตัวอย่างของคนเลี้ยงหอยกาบนะคะ คนเลี้ยงหอยกาบเนี่ยเขาก็อยากจะเพาะเลี้ยงไข่มุก เขาอยากเพาะเลี้ยงไข่มุกเม็ดที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดนะคะ ก็เลยเดินไปตามทะเล และในระหว่างที่เดินไปในทะเลเนี่ยเขาก็พยายามสอบถามเม็ดทรายว่ามีเม็ดทรายเม็ดไหน อยากจะเป็นไข่มุกที่สวยไหม แต่กระบวนการเป็นไข่มุกนะคะ เม็ดทรายนั้นจะต้องเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยนะคะ ซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องทะเลหลายปี ไม่ได้พบเจอกับผู้คนนะคะ ไม่ได้เจอกับเพื่อนๆหรือห่างไกลจากญาติมิตรนะคะ เม็ดทรายหลายๆเม็ดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมจะเข้ามาสู่กระบวนการนี้นะคะ จนมีเม็ดทรายเม็ดหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไข่มุกที่สวยงาม จึงเข้าอดทนรอคอยสู่กระบวนการนะคะ ต้องโดดเดี่ยวห่างไกลจากผู้อื่นในเป็นช่วง สองถึงสาม ปี แต่หลังจากผ่านเวลาเพาะบ่มนะคะ เม็ดทรายเม็ดนั้นก็กลายเป็นไข่มุกที่ใหญ่และสวยงามมากนะคะ และได้ไปแสดงตัวต่อผู้คนมากมายหลากหลายประเทศนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งให้เห็นว่าในกระบวนการของเส้นทางสู่ความสำเร็จในหลายๆ ครั้งเราอาจจะต้องโดดเดี่ยว ไม่ว่าจะโดดเดี่ยวจากญาติมิตรเพื่อนฝูงนะคะ และหลายคนจะไม่เข้าใจ แต่ให้เชื่อเถอะว่า ถ้าเรานะคะยังคงหมั่นเพียรในกระบวนการความสำเร็จที่เรารอคอยเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ และอย่างที่เจ็ดค่ะ สั้นๆง่ายๆนะคะ เชื่อมั่นในตนเองค่ะ จาก หก ข้อที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าเราจำเป็นต้องอยู่กับตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ ในหลายๆ ครั้งที่เราทำไปสู่เป้าหมายหรือทิศทางที่เราบรรจงเลือกไว้ อาจจะมีคนเห็นด้วยบ้าง ไม่เห็นด้วยบ้างนะคะ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยก็คือความคิดของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ผู้อื่นพูดถึงเรานะคะ ผู้เขียนบอกเอาไว้ค่ะว่าในเส้นทางนี้สิ่งที่เราต้องมีสองเรื่องค่ะเรื่องแรกคือความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นว่าเราทำได้อย่างแน่นอน และสอง เคารพตัวเองให้เป็นค่ะ เพราะถ้าเรารู้จักเคารพตัวเองได้นะคะ พัฒนาตัวเองและชื่นชมตัวเอง เราจะไม่กังวลต่อสิ่งที่คนอื่นคิดหรือพูดกับเราค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ชื่นชมเคารพในสิ่งที่ตัวเองเปลี่ยนแปลง และวันหน้าที่ดีขึ้นมากกว่าวันนี้ค่ะ ขอทิ้งท้ายด้วยประโยคของผู้เขียนไว้นะคะ ผู้เขียนบอกว่าความเชื่อมั่นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ มันทำให้เรื่องปกติธรรมดามีผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ ขอเพียงแต่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นลงไปในใจ ก็จะมีดอกไม้ที่งดงามเบ่งบาน ออกผลที่ใหญ่และสมบูรณ์ได้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอสรุปส่งท้ายนะคะ เจ็ดสิ่งที่คุณจะขอบคุณตัวเองนะคะ จากหนังสือเล่มนี้ คุณในอนาคตต้องขอบคุณตัวเองที่อดทนสู้วันนี้นะคะ เขาบอกว่าฉันจึงขยันเช่นนี้ เพราะไม่อยากดูถูกตัวเองตอนแก่ เจ็ดสิ่งนั้นนะคะ ข้อแรกมีทิศทางที่ชัดเจน ข้อสอง ใจกว้าง ข้อสาม สะสมอุปนิสัยที่ดี ข้อสี่ ควบคุมตัวเองได้นะคะ ห้า เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม หก เชื่อมั่นในเส้นทางสู่ความสำเร็จ และ เจ็ด เชื่อว่าตัวเองทำได้ และ อี พี สิบสอง นะคะ ก็ขอจากกันไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้กันนะคะ และใครที่อยากจะให้ทีมงาน The Reader เอาหนังสือเล่มไหนมารีวิวแบ่งปันกัน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และอย่าลืม Subscribe นะคะ YouTube The Reader และ ไอ จี The Reader ที่รวมคำคมนะคะ และเรื่องราวดีๆจากหนังสือที่เรามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันพลังงานดีๆร่วมกันในวันนี้ค่ะ
This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง